อะไร
เช่นเดียวกับพระเจ้าค่ะแม่ทัพมินเยินก็มีชัยชนะพระเจ้าค่ะ
เรื่องอะไร
กราบทูล
ถวายบังคมด้วยพะยะค่ะ บัดนี้แผ่นดินรัตนชายาได้รับชัยชนะ เหตุผลที่หม่อมฉันล่าช้า ด้วยเพราะว่าหม่อมฉันอินเยิง เดินทางเข้าสู่วังหลวงอมรปุระ นำเครื่องราชมาทูลถวายพะยะค่ะ
จากแผ่นดินอมรปุระ
ใช่พะยะค่ะ
นำเข้าเฝ้าเดี๋ยวนี้
เบิกเครื่องราชบรรณาการเข้าเฝ้าได้ เชิญแม่นางองค์หญิง
เครื่องราชบรรณาการ
องค์หญิงไปนี่นำหน้า
นั่นคืออะไรวะ
สัตว์สองเท้าพระเจ้าค่ะ
สัตว์สองเท้าคืออะไรวะ
กระต่ายพระเจ้าค่ะ
กระต่ายนะ
กระต่ายขูดมะพร้าวเนี่ยมีสองขา
เงยหน้า
อย่าปัง ถวายบังคมด้วยเพคะ
เงยหน้า เฮ้ย เฮ้ย acting
ฟาบาเตะไม่เกรงใจดวงแก้วเลยดู แต่อุตส่าห์แต่งตัวเหมือนดวงแก้วแล้วเนี่ย
ขาแข้งเหมือนฉันเป็นอะไรไปใครรับผิดชอบอ่ะ
เฮ้ยนี่ไม่เครื่องราชเหรอ
อันนี้ไม่ใช่เครื่องราชอันนี้คือเครื่องเส้นเดียวค่ะ ให้เชิญองค์หญิงมา
ใส่ให้มันเก่ง
แต่พอแต่งชุดสวยก็ลืมตัวทุกทีมึงเนี่ย
ดีๆกว่านี้ไม่มีเหรอ
หมดยุคไปแล้วมึงอะ
มาแล้วพะยะค่ะ
รับงานนอกหมด
ถวายบังคมเพคะ
เงยหน้าสิ
สวยที่สุดแล้ว สนับจะหึง
พระอยากเป็นแมวขโมยที่หิวโหย ปลายาง
บาบาเรียกอะ บัลลังก์อยู่นี่ บัลลังก์
พระอยากเป็นแมว ขโมย ที่หิวโหย ปลายาง อยากกินทั้งหัว ทั้งหาง ทั้งเนื้อข้างไม่เหลือหรอก
มันไปอะ
จงเห็นใจ พี่บ้าง อย่าให้ พี่ตั้ง ตารอ
ทรงพระเจ้าชู้จริงๆ ชอบจังๆเลยเด็กๆชอบจัง
ไม่
เห็นเจ้าเขาจ้องมองหน้า ต้องนั่งภาวะ หวั่นไหว สุนันทินี รู้ใจ จะทำชะไหน แล้วน้อง ที่ฟังดู ก็รู้แก้ว
อาบา
ว่าเจ้าคือแมว
บลัก
ที่โก
ไปยุ่งอะไรกับเจ้าเนี่ยมึงก็นั่งเฉยๆ
กูมาคอยอารักแขน
ราขา
ผมฟังดู แทบอยู่ไม่ได้ มันทุกข์หัวใจ เหลือล้น
เป็นอะไร
พระเอกชำนาญเมืองนนท์ ไม่น่าเป็นคน หัวหมอ พระจะเสวยปลายา ระวัง นักกาง ติดคอ
ขยันลุกจริงๆเชียว
เฮ้ยมึงจะทำอะไรเจ้าอ่ะโอ้ย ที่หิ้วปีกเลย
กินอะไรมาพระองค์เนี่ย ลุกทั้งวันเลย ขยันลุกจริงๆไอ้คนที่ไม่อยากให้ลุกก็ลุกจังไอ้คนที่อยากให้ลุกก็ไม่อยากจะลุกหรอก
พูดทำไมต้องหันหน้าทางนู้นด้วย
พระองค์เดี๋ยวพระองค์ยืนดิ ยืนนั่งเตียงดิ คนอะไรยืนกับนั่งเตียงเท่ากันเลย
อุ้มกูอย่างกับลูก
ฝ่าบาท ก่อนที่หม่อมท่านจะยกกองทัพไปพระองค์ได้สั่งไว้ว่า
ดูแล
หากแม้นศึกนี้มีชัยชนะกลับมาทูลขอสิ่งใดจะประทานให้บัดนี้หม่อมฉันมีเยิงพร้อมแล้วที่จะทูลขอ
ช้าก่อน เป็นทหาร ดูเวลาบ้างหรือเปล่า
หม่อมฉันใจร้อน
ว่าบัดนี้ มันหมดเวลาราชการแล้ว
ใจร้อนพี่ค่ะ
ไม่ได้ กูเป็นคนตรงต่อเวลา ถ้าอยากจะได้สิ่งใดอยากจะขอสิ่งใดพรุ่งนี้3 โมงเช้าเข้าเฝ้าขอกูจะยกให้ ไป
พรุ่งนี้3 โมงเช้า แห่นาคเข้าโบสถ์ ไปอะเย็น
ดูแลด้วยนะนี่เช้าเจอกัน
พระบาทพี่ก็ ไม่เครื่องราชบรรณาการองค์หญิงสันตินี
ตำหลักน้ำวัดอบทม